เมื่อวานนี้เราพูดถึง
อะไรคะ
<coughs> แกงไตปลา
โอ้ย นอกจากแกงไตปลาเป็นอันดับหนึ่งแล้วพอเปิดมาเมื่อวานเห็นข่าวมีเพิ่มอีกห้าเธอจ๊ะ
ขออีกสักนิดนึงขอแตะแตะสักนิดนึง
ฉันจะเครียดมีอีกห้าอันดับอะที่เราติดเป็นอาหารยอดแบบอาหารยอดแย่ของเขาถามว่าสิ่งที่ติดเพิ่มอีกห้ารวมกันเป็นหกคุณกินมันหรือเปล่าหนึ่งในนั้นมีจิ้มจุ่ม
อืม จิ้มจุ่มคืออะไรอ่ะ
จิ้มจุ่มก็เป็นหม้อที่เอาของสดๆไอ้ก็เหมือนสุกี้อะแต่เป็นแบบไทยอะเราว่าถ้าจะเรียกเหมือนสุกี้ MK แต่เป็นแบบไทยอะ น้ำซุปมันใส่โหระพาใส่เครื่องเทศเออ
แล้วก็น้ำซุปเผ็ดๆใช่ไหมฮะน้ำซุปเผ็ดๆใช่ไหม
อีกนิดนึงจะคล้ายต้มแซ่บไหม
แล้วมีเขาต้องจิต้องน้ำจิ้มไหม
มี
อ๋อเหรอ
เธอมันอร่อย
อืมอืมอืม
บางคนเขาต้มใส่หม้อที่เป็นแบบหม้อดินน่ะอีกนิดเดียวก็ไปลอยใครสักคนหนึ่งอยู่ในนั้นได้และโหระพานะใส่เครื่องแบบนี้นะอันมันหอม
อืม สะอาดใช่ไหมใช้ได้ฮะ
ต้มเดือด
อ๋อโอเค
ต้มเดือดใช้คำว่าต้มเดือดแปลว่าสุก
แล้วทำไมมันถึงติดโผอะ
ก็เขาไม่ชอบไงเขาไม่ชอบ taste นี้แล้วมันอาจจะเห็น
เขาต้องเป็นคนไม่ชอบอาหารรสจัดและเครื่องเทศเยอะๆอะเนาะท่าทางนะ
ก็เขาไม่ชอบเขาไม่ชอบคือเขาไม่ชอบ
อืม
เดี๋ยววันหนึ่งเดี๋ยวเขาเปิดใจแต่เขาอาจจะไม่รู้สิ
แต่ตอนเขาชมเขาก็ชมเราให้ไอตอนหนึ่งเราก็ได้หนึ่งไง
เขาชมข้าวซอยฉันยังเซอร์ไพรส์เลย ข้าวซอยฉันว่าก็กินยากกว่า
เออข้าวซอยกินยากนะ
กินยากกว่าจิ้มจุ่มอีกอะจิ้มจุ่มยังรู้สึกซดน้ำอีกแบบหนึ่ง
แต่อ่านว่าชาวต่างชาติชอบกะทิ
เป็นไปได้เพราะว่าต้มข่าไก่งี้
อืม มันนวลมันนวล
แต่
เออเออ
ฝรั่งก็เก่ง
coconut milk เคยเห็น coconut milk แต่บางคนน่ะกิน coconut milk เป็นเหมือนนม UHT อ่ะ
โหดไป ไม่แต่ก็โหดเกินอ่ะ
จริงๆ คือผมเห็นผมก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาตัดแล้วเขาเอาไปผสมอาหารแต่
อ่า
ผมจำไม่ได้ประเทศอะไรเขาบอกว่า no they drink coconut milk
มันมีส่วนผสม
as a drink นะ
แต่มันต้องดูว่า
ไม่ใช่ coconut juice นะ
coconut milk อันเนี้ยมันก็คือ let's say ว่ากะทิเออแต่มันดื่มได้จริงๆเหรอวะ
coconut milk คือกะทิ ใช่ และเขากินแล้วมันพิสูจน์ได้ชัดเจนเพราะมันมีหลอดไง มันมีหลอดจุ้มแล้วดูดจึ๊บ
แต่จริงๆมัน suppose ที่จะถ้ากินอย่างนั้นมันต้องเป็นน้ำมะพร้าว
ใช่
หรือเป็นมะพร้าวน้ำข้น
ก็เขาชอบกิน coconut milk เหมือนเรากินนมข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
นมข้าวโพดเราไม่ได้เอาไปทำอาหาร
แต่นมข้าวโพดอร่อยนะ
นมข้าวโพดมันไม่ได้เอาไปทำอาหารแต่กะทิมันเอาไปเพื่อทำอาหารถูกไหม
อืม
นมข้าวโพดไม่ได้ทำอาหารป่ะ
แต่แค่บอกว่าเขาชอบเบอร์นั้นน่ะเขาชอบระดับนั้น
เออก็เป็นไปได้
อ่ะนอกเหนือจากจิ้มจุ่มของเราที่ติดอันดับอาหารยอดแย่ของโลกเป็นอันดับที่11แล้ว
มีอีกสี่อัน
อุ้ยอร่อยเลยทั้งนั้นเลยอ่ะ
ก็ใช่ไงตอนอ่านเนี่ยฉันก็แบบว่าคุณผู้ฟังคะเราจะเห็นด้วยกับเขาดีไหมเราต้องพิทักษ์คือบางคนอาจจะไม่ชอบข้าวคลุกกะปิ
อันดับ27
เด็กเด็กเล็กกินไหมข้าวคลุกกะปิอ่ะรู้จักกิน
ฉันกินได้อ่ะฉันกินได้ฉันไม่ได้ชอบแต่ฉันกินได้
มันต้องใส่หมูหวานใช่ไหม
ใช่ในบางอารมณ์ก็อร่อยดีอ่ะ
แล้วก็มีอะไรนะ มะม่วงซอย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 
แต่เวลาเดินผ่านก็เหม็นได้นะ
อันนั้นอาจจะต้องใส่กะปิเยอะไป
อืม
ถ้าแบบผัดกำลังพอดีอะนะมันก็อาจจะโอเค
อันดับ29คืออร่อยมากที่สุดของโลก
ไม่น่าเชื่อ ทำไมอ่ะ
ถึงจะไม่ดีต่อสุขภาพ
โลกของเรา
ฉันชอบมากเลย
ฉันก็ชอบหอยทอดสิคะ
หอยทอด
หอยทอดนะคุณชอบแบบแป้งกรอบหรือแป้งนิ่ม
จะได้หมดว่ะ
เนอะมันอร่อยคนละแบบเนอะ
ถูกจริงๆไม่เกี่ยงเลยแบบคือข้างนอกกรอบแล้วข้างในนิ่มก็ได้
เออแบบชอบแป้งกรอบมากเลยแล้วขอน้ำจิ้มเยอะๆน้ำจิ้มต้องเยอะๆน้ำจิ้มซอสแดงๆอ่ะเยอะ
ถูก แล้วก็ แต่ว่า ถั่วงอกต้องเอาลงไปผัดด้วยนะ
ๆเอาเธอไม่เอาแบบถั่วงอกโรยแบบดิบใช่ไหม
ไม่เอาถั่วงอกดิบ
ผัดให้มันมีแบบคลุกคลิก
ผัดให้ไม่มีกลิ่นดิบ
มันมีคลุกคลิกนิดนึงตัดหางให้เรียบร้อยอร่อยมาก
Oh no แม่จ้าวันนี้ต้องจัดแล้วล่ะ
เจ้าที่แถวในซอยตรงนั้นน่ะในเยาวราชอ่ะ
อ๋อเหรอ
เออ
อืม
มันดีไหมเธอ
มันเดี๋ยวนี้มีหลายที่ในห้างเดี๋ยวนี้ก็มีเจ้าที่แบบกินได้ละอร่อยแบบอืม
ใช่ใช่ใช่ จะ อ่า คุณฟังเวลากินแบบเนื้อแป้งกรอบอ่ะ
ครับ
ต้องกินที่ร้านเพราะว่ากลับมาถึงบ้านมันแป้งมันเหี่ยว
อืม
อ่ะแล้วมีอะไรอีก
น้ำตกหมูอันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเรือเหรอ ใช่
หรือว่าน้ำตกหมูมันมีสองอย่างนะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมู
คำว่าน้ำตกหมูคือ น้ำตกหมูไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวเรือใช่ไหมฮะ
กับน้ำตกหมูที่เป็นลาบน้ำตกนะ
แปลว่ากินเลือดสดเหรอ
ไม่สดน้ำตกหมูสุก
อ๋ออันนี้คือหน้าตาน้ำตกหมูเหรอ
น้ำตกหมู
อืม
มันมีข้าวคั่วสิมันหอม
ก็เหมือนแบบยำอ่ะอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
คล้ายๆเอาไม่ใช่อีกเอาฉันไม่พยายามอธิบายแล้วดีกว่า
มันอ่ะเป็นอีกน้ำหนึ่งมันวิธีการมันอาจจะเราไม่เรียกว่ายำ
แล้วกินเปล่าเหรอหรือกินกับข้าวเหรอ
ข้าวเหนียว กินผักก็ได้ไม่กินข้าวเหนียวก็ได้กินกับผักเคียง
อืม อืม
เธอไม่กินน้ำตกเหรอ
มันเผ็ดไงฉันก็เลยไม่ค่อยได้กินอ่ะ
เธอสั่งแบบไม่เผ็ดสิมันมีโรยข้าวคั่วมันหอม
อ๋อโอ้แต่ชอบข้าวคั่วชอบข้าวคั่ว
ก็ใช่ไหมและไอเนี้ยน้ำตกก็จะใส่ข้าวคั่วมันหอมแต่ปัญหาคือตอนเนี้ยด้าบอกให้ออก7:49นี่พอพูดเรื่องอาหารเนี่ยตาเหลือกกันไปหมดเนี่ยไม่ครบเลยค่ะ
อืม อ่ะขออีกอันหนึ่งแล้วกัน
ผัดวุ้นเส้น
นะครับอีกอันหนึ่งคือผัดวุ้นเส้นจะบ้าเหรอผัดวุ้นเส้นเธอมันต้องเป็นอาหาร
ที่ดีแต่เขากินวุ้นเส้นหรือเปล่า
ที่ดี หรือถ้าใส่ดอกขจรนี่คือแบบสวรรค์น่ะ
โอ๊ย แล้วใส่ไข่นิดนึง
เนี่ยอ่ะถูก
เอาว่าแล้ว <laughs> โอ๊ยตายแล้วตายแล้วพูดเรื่องอาหารแล้วตัวย้วยนวยกันไปหมดเลยนะคะ
<laughs> อืม Green Morning Show.